สวย
นกอะไรตัวอะไรเนี่ยหลงเข้าบ้านเหมือนไก่เลยเอาเข้ามาได้ไงเนี่ย เนี่ย ตัวอะไรอ่ะ
นก
นกอะไร
เรียกนกอะไรอะ
วิแมวไฟ เหมียวอยู่ตรงนั้น
นกอะไรนะ
อุ้ยถึงมันน่าจะรู้
โอ้
เขาจะไปไว้ใต้กรง
มันเหมือนไก่เลย
ให้น้องฝ้ายละ
นกหรือไก่วะ
กลัว น้องฝ้ายบอกว่าไก่แม่หนูกลัวไก่
กูมันจิกอ่ะ
เหมือนนก
มันไม่ใช่
โอ้มันเหมือนไก่
นกคุ่ม
เจ๊อี
เรียกนกคุ่ม
มายังไงเนี่ย
เห็นไหมล่ะที่เขาอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเวลานั่นน่ะเขาจะเอาที่ร้านอะไรเขาเรียกนกคุ่มอะไรเขาจะเอานกคุ่มไว้หน้าร้านอ่ะรูปปั้นอ่ะ
มายังไงคะ อืม
ตัวมันป้อมๆเนาะ
ฝนตกนะเนาะไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ย
อืม
นั่นน่ะนะสะบัดขน
เปียกมา
น่ารักกระเปียก เชื่องด้วยนะใครเขาเลี้ยงไหมนกอันเนี้ย
นกคุ่ม นกคุ่ม
โอ้ดูขนหลุด
เขาเลี้ยงอยู่
มันเป็นนกเลี้ยง
นกชอบหลงเข้าบ้านวันนั้นก็มาตัวหนึ่งมืดๆอ่ะ จับปล่อยไปปล่อย เข้ามาในห้องนี้ตลอดเลย <laughs>
น่ารักว่ะ